วันนี้จะพามาชมเจ้ารถเก๋งเล็ก ECO CAR ประหยัดน้ำมันราคาถูก แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะอ่าสีเดิมโรงงานนะคะ กระจังหน้าโครเมียมมิซูบิชินะคะ ไฟหน้าขาวใสกริบนะคะ มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกนะคะ ภายใน push start พวงมาลัย multifunction จอ touch screen ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และที่สำคัญเกียร์ออโต้กระจกพับไฟฟ้า เปิดตัวเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi a t t r a นะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว จี แอล เอส นะคะ Limited เลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ